สวัสดีครับผมนะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอีกไม่กี่ไม่ใช่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยใกล้จะได้ห้ำหันกันแล้วไอ้สาลิกาดงนะครับผม <laughs> วันนี้ไม่เหมือนวันวานนะ แต่บอกเลยว่าก่อนเกมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะออกมาเท่าไหร่นะเพราะว่ากลัวเรียกว่าอะไรนะผิดพลาดมันมีความผิดพลาดกันได้ไงพอเปิดตัวออกไปเนี่ยวิเคราะห์ไปเนี่ยโอ้โหผิดพลาดนี่เสียฟอร์มอีกนะ แต่นะฮะแต่ศึกนี้เนี่ยเสียฟอร์มก็ยอมนะ เพราะนี่คือวันที่เรารอคอยนะมันไม่เชิงขนาดนั้นนะเดี๋ยวให้น้ำหนัก ทางเขามากเกินไปนะครับเดี๋ยวให้น้ำหนักทางหงแดงลิเวอร์พูลมากเกินไปคือไม่ถึงกับขนาดว่ารอคอยแต่ไม่ใช่ว่ารอคอยจะเจอหงแดงนะแต่รอคอยที่จะเจอกับทีม Big Four เอางี้ดีกว่า รอคอยที่จะเจอกับทีม Big Four เพื่อที่จะได้เทียบระบบการเล่นของเราว่าเป็นยังไงนะครับผมก่อนเกมเนี่ยผมก็สืบอยู่เหมือนกันสืบเช็คดูว่าเอ็ดดี้ฮาวรอบนี้จะมาไม้ไหนนะจะมา คือใจเนี่ยไม่อยากให้เล่นระบบ 3-5-2 เลยบอกตรงไม่อยากให้เล่น 3-5-2 แบบในเกมกับเชลซีถึงแม้ว่าแดนกลางเนี่ย จะครอบครองบอลได้เยอะนะครับได้พอสมควรอะแดนกลางเนี่ยก็คือสู้ในช่วงนั้นเนี่ยสู้กับเชลซีได้ดีพอสมควรแต่ เวลาระยะยาวเนี่ยผ่านไปยาวๆเนี่ยคือ เหมือนกับกองหลังเนี่ยมันสับสนกันเองยังไงไม่รู้นะมัน แปลกๆอยู่ มันไม่ค่อยชินกับระบบแล้วก็ไอ้ระบบ 3-5-2 เนี่ยตั้งแต่ดูเนี่ยไม่ค่อยเห็นทีมไหนที่จะพาระบบ 3-5-2 เนี่ย ไป สู่จุดหมายปลายทางนะครับผม ที่เห็นก็ส่วนใหญ่จะเป็น 4-3-3 แล้วก็อยากให้เอ็ดดี้เนี่ยเล่นระบบ 4-3-3 ด้วยในใจคิดนะในใจคิดก็เลยเช็คดูว่าเอ็ดดี้เนี่ยจะมาไม้ไหนว่ากำลังดูอยู่ไงดูอยู่สุดท้ายเนี่ยเช็คจน line up ล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าโอกาสที่เอ็ดดี้จะจัด 4-3-3 เนี่ย มีสูงนะ ก็คือ line up ที่ออกมาก็น่าจะเป็นชุดเก่งของเราอะมีอาเมรอนในแดนหน้าใน3ตัวแนวรุกอะ มีคริสวูดมีแม็กซิแมงมีอาเมรอน แดนกลางก็คงจะมีบรูโน่มี ทางด้านโจลิงตันมีจอนโจเชวี่แล้วก็ในแนวรับก็ไม่มีลาเซลก็จะเป็นฟาเบียนชาแล้วก็รวมกับตัวเดิมเบิร์นนะครับผม แดนเบิร์น แมตทาเกต แล้วก็ คราฟ ซึ่งในตรงจุดนี้ถ้าเล่นในระบบ 4-3-3 เนี่ยผมบอกเลยว่าคือวัดกันเอาวัดกันไปเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาวิเคราะห์ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นะ แต่คือ 4-3-3 วัดกันไปเลย ด้วยความที่เราเนี่ยมัน คือ คำว่าตกชั้นเนี่ยไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องท่าเบิร์นลี่แรงขึ้นมาไม่ต้องท่าไม่ต้องละ ถ้าเอเวอร์ตันจะเก็บแต้มขึ้นมาถ้าเบิร์ไม่ต้องแล้วไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องละแรงยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วนะ43แต้มเนี่ยลอยตัวไปแล้ว ก็คือเล่นแบบ เล่นลองระบบไปเลยลองระบบกับทางลิเวอร์พูลไปเลยวันนี้เนี่ย ว่าถ้าเรา 4-3-3 เหมือนกันเนี่ย จะขนาดไหนเพราะอย่าลืมนะครับผมนิวคาสเซิลชุดนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเป็นทางเซลล์เนี่ยก็คือสมมติแบบดราก้อนบอลไงถ้าเหมือนไอตัวร้ายที่ชื่อเซลล์อะตอนนี้แค่แดกหมายเลข17เข้าไปนะ เป็นร่าง2อยู่นะตอนนี้นิวคาสเซิลตอนนี้แค่ร่าง2นะ ยังไม่ได้แดกหมายเลข18เข้าไปนะนี่ท่านร่างสมบูรณ์นะต้องรออีกฤดูกาล2ฤดูกาลเดี๋ยวเราจะเป็นร่างสมบูรณ์ไงตอนนี้ร่างเรายังไม่สมบูรณ์ไงเนี่ยต้องมาเจอกับทางโกคูไงที่เป็นสุดยอดซุปเปอร์ไซย่าไงซึ่งเป็นรองไงถามว่าเป็นรองไหมเป็นรอง เป็นรองแน่นอนซึ่งอยากก็คืออยากจะแบบรอดูก็ได้นะรอดูก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องออกมาวิเคราะห์ก็ได้ไม่ต้องเสนอหน้า <laughs> น่าจะได้ไม่แตกแต่นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่เรานะแพ้ชนะไม่ต้องไปสนใจแพ้ชนะไม่ต้องสนใจ ดูกันเลยว่าอยากจะรู้ว่าเทคนิคของฮาวเนี่ยถ้า 4-3-3 สู้กับเทคนิคของคล็อปเนี่ย ซึ่งของเขาเนี่ยเขาเจนจัดกว่าอยู่แล้วผมบอกเลยว่า 4-3-3 เนี่ยเขาเล่นมานานแล้วเขาเนี่ยเจนจัดกว่าแล้วเขามีตัวเปลี่ยนเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกตัวที่ลงมาเปลี่ยนเกมอะทั้งดีวอกโอริกี้ทั้งอะไรของเขาเนี่ยหลายตัวอะผมไม่ค่อยจำชื่อเท่าไหร่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยตัวที่เปลี่ยนนะจะเปลี่ยนเกมได้ก็คงจะมีแค่ใครนะโจวิลล็อกนะก็คือน้อยทรัพยากรเราน้อยแต่เทียบกับเขาเนี่ยแต่เราจะเน้นไปที่ ข้อที่เราได้เปรียบ คือพยายามหาข้อดีอะเราคุยกันพยายามหาข้อดีข้อที่เราพอจะได้เปรียบอยู่บ้างก็คือเขาอาจจะมีเกมที่เจอกับบิยาริน ในช่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเขาอาจจะมีล้ามีอะไรบ้างอันนี้คือพยายามพูดให้เราดูได้เปรียบพยายามคิดว่าเราน่าจะเอาข้อตรงนี้ได้เปรียบก็คือแลกกันทีต่อทีเราคิดว่าเราน่าจะได้เปรียบแต่อย่าลืมว่าเดอะคอปเขาเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีการหมุนเวียนที่แบบเหมือน คือเขาเล่นหลายเกมอะแต่ดูนักเตะเขาไม่ล้านะเขาไม่ดูมีอาการเหนื่อยล้าเท่าไหร่นะครับผมเวลาเล่นเนี่ยเพราะว่าการตัวที่ทดแทนตัวที่คอยหมุนเกมหมุนอะไรเนี่ยของเขาค่อนข้างที่จะลงตัวนะค่อนข้างที่จะทดแทนกันได้แล้วก็เล่นกันได้อย่างแบบไหลลื่นเลย ซึ่งมันแตกต่างกับเราพอสมควรถามว่าการเป็นรองเนี่ยถ้ามวยเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหไปไกลกว่า 7-4-2-1 อ่ะผมว่าเผลอๆบางมุมนี่มี 5-1 เลยไปไกลเลย ความเป็นรองนะซึ่งนั่นอาจจะเขามองที่อันดับ แต่ฟอร์มหลังๆเนี่ยถ้าเห็นฟอร์มหลังๆของเจ้าสาลิกาดงเนี่ยก็คือเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นขึ้นไม่ใช่ว่าจะเจาะง่ายๆนะหลังจากที่โดนสเปอร์เนี่ยสเปอร์นี่เราก็แพ้ทางเขาอยู่แล้วหลังจากที่โดนสเปอร์ตบมาแบบเสียผู้เสียคนเนี่ย4เกมหลังก็ เรียกว่าชนะรวดเลยทีเดียวนะคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงแพะบ้างนะไม่รู้เลี้ยงไว้ทำควยอะไรนักหนาเซ็งชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องขึ้นไปบนเขาเพื่อไปอัดคลิป <laughs> ก็คือนะถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยลืมเลยเนี่ย ก็คือว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยที่อยากจะดูและศึกษาก็คือว่าเราเนี่ยจะสู้กับทาง หงแดงได้แค่ไหนจะรับมือพวกเขา ได้มากขนาดไหนนะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือกะมา3แต้มเขาต้องการแน่ๆอยู่แล้วแต่ในส่วนของเราเนี่ยก็คือได้ก็ไม่เป็นไรเอ้ยไม่ใช่สิไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้นี่ก็คือแบบนะก็คืออย่างที่บอกอ่ะผมว่าหลายคนพยายามที่จะสะดุดีอยู่แล้วแล้วไม่ได้เล่นเพื่อแมนซิตี้นะไม่ได้เล่นเพื่อใครเราเล่นเพื่อทีมของเราเองนะไม่ต้องมาอวยเพราะว่า ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้คุณอาจจะ <laughs> ยังไม่เห็นเราในสายตาแต่ไม่ต้องมาอวยเรานะไม่ต้องนะ <laughs> นี่อหังการซะด้วยกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็โดนถล่มอีกหรอก นะแล้วคิดว่ารูปเกมในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง ก็คือแน่นอนลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเปิดฉากเข้าหาพวกเราอยู่แล้วนิวคาสเซิลอยู่แล้วเปิดฉากเข้าหาโจมตีซ้ายขวาตรงกลางยิงตรงยิงไกลเนี่ยเราต้องรับตรงนี้ไว้ให้ได้เราต้องสู้เราต้องยันตรงนี้ไว้ให้ได้อย่าเพิ่งเสียประตูไวคือถ้าเสียประตูไวนี่ตัวใครตัวมันเลยนะทางใครทางมัน จีรศักดิ์ปานพุ่มเลยนะถ้าโดนโป้งเข้าไปดอกแรกดอกสองไวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามตื้อไว้แต่ไอ้คำว่ารับเนี่ยก็คือไม่ได้สวนไม่ได้ว่ารับจนไม่สวนเขาเลยนะเพราะว่าในช่องโหว่ของเขาเนี่ยก็พอมีอยู่ คือเอางี้ดีกว่าคืนนี้เนี่ย ผมอันนี้ผมเดาใจเอ็ดดี้ฮาวเลยนะว่าเราจะโจมตีเขาตรงจุดแข็งของเขานี่แหละ ไม่ ดูมีหลักการ <laughs> ดูมีหลักการเลย <laughs> โจมตีเขาตรงจุดแข็งของเขาตรงไหนนะผมมองว่าช่วงหลังๆเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยนอกจากไอตัวจุดแข็งตรงแนวรุกแล้วที่สอดสลับเนี่ย ผมว่าจุดแข็งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือตัววิงแบ็ก ที่เติมแล้วก็มายันอยู่ตรงกลางอ่ะมายันเกมรุกอยู่ตรงกลางอ่ะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะอาโนหรือเปล่ากับ อะไรโรเบิร์ตสันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใช่ก็ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ขออภัยนะ ทั้งขวาและซ้ายเนี่ยทั้งซ้ายและขวาของเขาเนี่ยก็คือยันขึ้นมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมาช่วยเหมือนแบบมาเป็นตัวมิดฟิลด์มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้จังหวะแบบนี้แหละครับผมต้องรอเวลาดีๆรอจังหวะแล้วก็คือต้องมีสวนต้องมีแลกต้องมีคือเขาศอกมาต้องมีแลกศอกกลับเพื่อให้เขาพะวงบ้างในแนวรุกอย่าให้ไอ้คู่นี้เนี่ยเติมจนเพลินเกินไป แต่ถ้าเติมจนเพลินเกินไปมันก็ดีเพราะว่าช่องนี้แหละช่องตรงนี้แหละทั้งซ้ายและขวานี่แหละจะเป็นจุดที่จะให้เราโจมตีเพราะว่าในเกมกับเอเวอร์ตันน่ะผมแอบเห็นเอเวอร์ตันหลุดไปหลายทีนะแต่เขาไม่คมเองแต่ถ้านิวคาสเซิลน่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมจะบอกให้ ถ้านิวคาสเซิลนี่โอกาสขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนสกอร์ได้เดโมเข้าไปโมเข้าไป <laughs> ก็คืออย่างที่บอกเราเนี่ยเป็นรองแล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องแบบไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลใจบอลน่ะก็คือเล่นกันแบบที่เรียกว่าให้มันประทับจิตประทับใจก็พอแล้วก็อย่างที่รู้กันว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาแกร่งแต่ข้อได้เปรียบที่เราคิดว่าเราได้เปรียบพยายามทำใจว่าเราได้เปรียบก็คือทุกอย่างแต่ทุกอย่างมันเป็นรองอยู่แล้วนะแต่พยายามคิดและทำใจว่าเราได้เปรียบก็คือการที่เขาลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมแชมเปี้ยนลีกมาเตะก่อนแล้วก็ที่จะมาเจอกับเราเนี่ยอาจจะมีพะวงบ้างในช่วงไม่ใช่พะวงเขาเรียกว่าอาจจะมีแบบเหนื่อยล้าบ้างนะก็แต่ซึ่งอาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะไม่ส่งผลเท่าไหร่ไม่มากเท่าไหร่คือถ้าเป็นมวยก็คือมีการต่อน้ำหนักกันนิดหน่อยนะครับผมแต่อย่างว่าล่ะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือเซลล์ร่างสองเซลล์ร่างที่หนึ่งตอนนี้เอาร่างที่สองตอนนี้ คือแดกแค่หมายเลข17เข้าไปนะยังไม่แดกหมายเลข18ถ้าเกิดว่าผลงานดีก็ต้องยอมรับเลยนะว่าแค่ร่างสองขนาดนี้เนี่ยแต่ถ้าเป็นร่างสมบูรณ์เนี่ยเซลล์เนี่ยจะขนาดไหนนะครับผม <laughs> ผมจะบอกให้ครับผมก็ค่ำคืนนี้ก็นะร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจกันไปนะครับผมบอลแพ้บอลชนะเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเราได้ส่งเสียงเชียร์ทีมที่เรารักนะเราได้ดูทีมที่เรารักที่จะต่อสู้กับทีม ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เล่นอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของนักเตะทุกคนเราได้ร่วมเชียร์เราได้เฮได้เย้วกันไปนั่นต่างหากคือประเด็นที่มันอยู่ในจิตใจของเราที่เราอยากจะเห็นนะครับผม นักสู้เลือดของนักสู้ที่ต่อสู้กับ ทีมอื่นๆได้อย่าง เมามันโดยที่ไม่ใช่ว่าโดนเละโดนเละโดนเละแล้วก็คือมีเถียงมีโต้กับเขาบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือ ไม่ต้องไปอายไปเขินนะเหมือนอย่างผมเนี่ยก็คือ ออกมาเลยเกมนี้เนี่ยถ้าเป็นเกมที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะผมจะไม่ออกมาก่อนเกมนะ แต่เกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ท้าทายเป็นเกมที่ท้าทายเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกและทำให้เกมเนี่ยเรียกว่าดุเดือดแน่นอนนะครับผมก็เลยต้องเรียกว่าอยากจะออกมาจะเจิมเลยก็ว่าได้อะเจิมเลยก็ว่าได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นเกมใหญ่ๆไปเลยเกมเล็กๆเนี่ยนะไว้หลังเกมก็ได้แต่ก่อนเกมเนี่ยขอเลยนัดนี้เนี่ยในความรู้สึกนะเอาในความรู้สึกมาถึงตรงนี้เนี่ย ในความรู้สึกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยในเกมนี้เนี่ยเฮียแกนะแกมีอะไรแกมีแผนอยู่ในใจนะ แกมีแผนอยู่ในใจที่จะรับมือกับหงแดงในค่ำคืนนี้ ผมไม่รู้ว่าแผนนั้นคืออะไรนะผมก็เดาใจเฮียแกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเฮียแกมาระบบ 4-3-3 เนี่ยผมบอกเลยว่าเฮียแกมั่นใจว่าน่าจะมี อะไรดีๆให้เราเห็นนะครับผมในคืนนี้เนี่ยส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะไม่เห็นจุดเปราะของเขาเลยนะในฤดูกาลนี้ยิ่งช่วงนี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากนะครับผมแทบจะไม่เห็นจุดเปราะของเขาเลยซึ่งเราก็ต้องพูดให้เรามั่นใจเราไม่ใช่บอลจบแล้วค่อยมานี่นะก็คือเราก็มั่นใจในความเป็นนิวคาสเซิลของเราเหมือนกันว่าเราจะต่อสู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างเมามันแน่นอนเราก็มั่นใจในความเป็น ทีมของเรานะครับผมไม่ใช่ว่าบอลจบเซียนบอลจบไงจบแล้วก็อย่างโน้นอย่างนี้ไม่ฮะ คืนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเผลอๆเนี่ยความมั่นใจของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเข่นฆ่าลิเวอร์พูลเองในค่ำคืนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะพอหอมปากหอมคอช่วงนี้ถือศีลอดอยู่ด้วยนะ พูดนานๆเดี๋ยวคอแห้งอีกกว่าจะถึง ได้กินน้ำกินข้าวก็กว่าจะค่ำอีกนะครับผมโอเคนะขอบคุณทุกแรงใจแรงสนับสนุนนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ